สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อป ได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
นะเราก็มากันแล้วนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้วนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว เชเรน คำถามครับนะ
อาจารย์ครับเป็นอะไร
กำลังดูอยู่นะว่าแชร์ออกไปตรงไหนมั่งยังไงแบบไหน เพราะว่าเครื่องนี้พอแชร์เต็มแล้วบางทีต้องไปดูซอกด้านล่างอีกว่ามันแชร์หมดหรือยัง นะ เราทำงานก็เลยต้องสังเกต
งั้นโอพูดเองนะ
เอาเลย
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วดูคำว่าสดสีแดงนะคะ ถ้ามีคำว่าสดอยู่แสดงว่าเป็นรายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามมาคนหนึ่งแล้วค่ะคำถามหนึ่งละ
นะมาครับนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอาขอสองคนนะคะ สวัสดีคุณรัตนาพรนะคะ แล้วก็คุณโบนะคะ แชร์แล้ววันนี้เซ็นสัญญาเรื่องรถไปจะผ่านไหมคะ ติดอะไรไหม
เดี๋ยวดูไปนะครับนะ
เอาเป็นว่าผ่านไหมแล้วกัน
ดีครับไปได้ครับนะเหมือนการเริ่มต้น การ เริ่มต้นเซ็นสัญญามันก็เป็นการเริ่มต้นการเซ็นสัญญาไปอย่างถูกต้อง โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ไพ่บอกว่าเป็นข่าวดีนะคะ
นะมาครับนะ
จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งเกี่ยวกับการงาน ก็เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาความคำถามตรงตัวจริงๆแล้วไม่มี มีแต่ว่าต้องดัดแปลงคำถาม ดัดแปลงคำตอบมานิดนึง เพราะว่า เรื่องรถจะผ่านไหม ติดอะไรไหม เรื่องรถน่าจะผ่านนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต้ม38ไม่แชร์นะคะ ชื่อรักจะแฟนชื่อรักจะได้มาใช้ชีวิตแบบครอบครัวไหม ไม่ได้แชร์นะคะ คุณแตมไม่ได้แชร์นะคะ ต้อง
แชร์ก่อนครับให้กดแชร์ก่อน
แล้วไงคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานนะครับในการตอบ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
900
9,099 แชร์
เพียงเท่านั้น
แต้ม38เอาข้ามไปก่อนนะคะ คุณลักกี้3วันนี้จะได้เงินไหมคะตรงตัว โห 50-50 อ่ะ หนึ่งคือ ไม่แน่นอน 50-50% ว่าจะได้หรือไม่ได้ไม่แน่นอนสองคือได้ครึ่งเดียวได้ 50% นะคะ เข้าใจใช่ไหม
มาครับกดแชร์ออก
เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม
กดใช่กดแชร์ออกไปแซ่
อาจจะได้ครึ่งเดียวหรือว่าไพ่จะบอกว่า ไม่แน่นอนเลย 50-50 ได้มีเกณฑ์ได้ 50% มีเกณฑ์ไม่ได้ 50% แต่อีกความหมายหนึ่งคือได้แค่ 50% เลยได้ครึ่งเดียวเลย
กดแชร์ออกไปแซ่
หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ตอบแบบตามหน้าไพ่เลยแบบว่าผู้หญิงอ่ะเป็นไพ่ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงอุปถัมภ์นะคะเป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่นารีอุปถัมภ์นะคะก็อาจจะได้เงินจากผู้หญิงก็ได้ จะเอาคำตอบไหนดีอาจารย์ท็อปให้อาจารย์ท็อปตอบ
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว
เอาเร็วดิ มีสามคำตอบให้เลือกอ่ะ จะเลือกอะไร
ฮะ
จะเลือกอะไรได้ 50% หรือได้มีโอกาสได้ 50-50
มีโอกาสได้ 50-50
หรื อเรื่องเนี่ย ผู้หญิงช่วยได้ให้ได้เงิน
มีผู้หญิงช่วยให้ได้เงินด้วย
เนี่ยอันเนี้ยนารีอุปถัมภ์เนี่ย
ใช่นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วแซ่
มาค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่น คำถาม ใครยังไม่ได้แชร์ต้องแชร์ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี ที่มี 40,000 กว่าคนนะ
มีโฆษณาด้วย
อะไร
มีโฆษณาด้วย มาครับกดแชร์ออกไป เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เขาให้ติดตามแต่เราไม่ติดตามเลยไปติดตามทำไมก็ไม่รู้ อุตพิษ เอาเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ อ่ะ8 นาทีกว่าแล้วติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ
และรับครอบเศียรครูด้วยนะคะ
ตามนี้เลยนะครับนะ และผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละ
ค่ะ
เวลาของเราก็ใกล้จะหมดกันแล้วนะเดี๋ยวสักพักเราก็ต้องไปนะเอาละไหนลักกี้เหรอ
เหลืออีก 10 วินาที
อ๋อตอบไปแล้วนะก็10 วินาที
รอ คุณแตมอยู่ว่าคุณแตมจะแชร์ให้เราไหมก็จะได้ตอบให้นะคะ
นะ
แตม38แฟนชื่อรักจะได้มาใช้ชีวิตแบบครอบครัวไหมคะ
ไม่ได้แชร์ให้นี่นะ
ไม่ได้แชร์ไง
ไม่ได้แชร์ให้เห็นแวบๆ
เนี่ยที่จะบอกไงก็คือแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีหนึ่งละ กลุ่มไพ่ยิปซีที่มี40,000 กว่าคนนะคะแล้วก็กลุ่มชุมนุมร่างทรงนานาชาติ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์3กลุ่มนี้อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ กด แชร์ไลฟ์สดหมอดูทุกคนเข้าไปได้เลยนะคะ กลุ่มไพ่ยิปซีที่มี40,000 คนนะคะกลุ่มไพ่ยิปซีนะหนึ่งละแล้วก็ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
เอาละเขาไม่แชร์ให้ไปแล้วนะไปแล้วหมดเวลาแล้วนะ
ถ้าไม่แชร์ให้ ไปแล้วแปะ
นะ